Kick.
เข้ามาแล้วกด subscribe ให้ช่องฉะหมัยใส่ใจกินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ สวัสดีค่ะ ฉะหมัยใส่ใจกินค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ ขั้นตอนการยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะคะ ของมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ ที่รัฐบาลออกให้ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบแรกนะคะ ยื่นทบทวนสิทธิ์กันอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยการขอยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะมีเป็นช่องนะคะ ยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ สีม่วงๆแบบนี้นะคะ ขึ้นมาให้ทุกคนกดเข้าไปนะคะ แต่อย่างที่ย้ำกันนะคะ ว่าปุ่มทบทวนสิทธิ์นี้นะคะ ก็คือเป็นของผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เท่านั้นนะคะ ก็ใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบแรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป็นนักศึกษาเกษตรกรนะคะ หรือผู้ที่ไม่ได้รับผลกระทบผู้ประกอบการอะไรก็ตามแต่นะคะ สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะคะ เพื่อที่จะยืนยันตัวตนเองตัวเองได้เลยนะคะ พอกดไปแล้วนะคะ ให้เราใส่นะคะ บัตรประชาชน สิบสาม หลักของเรานะคะ ลงไปพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่เราใช้ลงทะเบียนนะ พร้อมกับวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ ที่เรากรอกไปนะคะ ในรอบแรกนะ ให้ตรงกันนะคะ เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปที่กดไปที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยค่ะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ มันจะมีปุ่มให้มีรายละเอียดนะคะ เป็นรายละเอียดเงื่อนไขนะคะ ให้เราอ่านนะคะ แล้วก็คลิกเลือกยอมรับนะคะ แล้วกดยืนยันและกดดำเนินการต่อนะคะ เมื่อเรายืนยันเรียบร้อยแล้ว มันจะเข้ามาที่หน้ายื่นทบทวนสิทธิ์มาตรการเยียวยาให้เรานะคะ ในนี้เขาก็จะให้เราใส่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ตัวนี้นะคะก็ให้เรากรอกข้อมูลตามความเป็นจริงของเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับทะเบียนบ้านนะคะ เบอร์โทรศัพท์อะไรที่เราใช้ติดต่อได้พยายามให้ชัดเจนครบถ้วนมากที่สุดนะคะ แล้วเราก็เลือกยืนยันว่าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และพร้อมให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบข้อมูลอันสุดท้ายนะคะ แล้วก็กดยืนยันและดำเนินการต่อเช่นเดิมค่ะเมื่อยืนยันการทำรายการเรียบร้อยแล้วนะคะ กรณีที่ลงทะเบียนด้วยมือถือนะคะ จะได้รับ โอ ที พี นะคะ ทางโทรศัพท์มือถือเหมือนเดิมนะคะ แต่กรณีที่ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์บ้านนะคะ จะให้ใส่โทรศัพท์บ้านพร้อมกับรหัสไปรษณีย์ที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็กดยืนยันค่ะ แล้วแค่นี้นะคะ ก็จะทำรายการสำเร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการยื่นทบทวนสิทธิ์ก็จะสำเร็จเพียงแค่นี้นะคะ ต่อจากนี้ไปก็คือขั้นตอนของการที่รอเจ้าหน้าที่ติดต่อมาตามข้อมูลที่เราให้ไว้นะคะ แล้วก็ยืนยันตัวตนกับเจ้าหน้าที่ให้ได้นะคะ พร้อมกับหลักฐานว่า เราทำงานจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระหรือว่าเป็นลูกจ้างรายวันก็ตามนะคะ ถ้าเราสามารถจะ แสดงตัวตนว่าเราเดือดร้อนจริงๆได้ เงิน ห้าพัน บาทไม่เกิน เอื้อมมือนะคะ ไม่เกินรอแน่นอนนะคะใจเย็นๆนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่ยังไงวันนี้ถ้าได้ข้อมูลครบถ้วนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยละกันนะคะ มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ถ้าไปหาข้อมูลได้จะตอบทุกคำถามเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ